ค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนี้เป็น
สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พาทำ
ข้าวไข่เจียวนะคะ แล้วก็ตักข้าวมาหนึ่งจานให้ลูกสาวนะคะ
ข้าวไข่เจียว เมนูเด็ดเมนูอร่อยเมนูง่ายๆเมนูจานด่วน
จะกินไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้าวไข่เจียวกันค่ะ
ทานทีไรก็อร่อยทุกที
เมนูง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะ
มาทำกันทานดูนะคะ
ไข่สองฟองนะคะ
ข้าวไข่เจียวตีไข่ฟูฟู
ใส่รสดี
ไข่สองฟองนะคะเตรียมข้าวไว้แล้วนะคะ
ปลายช้อนนิดเดียวนะคะ
น้ำมันร้อนๆราดไปเลยนะคะ
ถ้วยถ้อย มันหอยนิดหน่อย
อร่อยอร่อยปรุงรสตามชอบนะคะ
ซอสฝาเขียวนิดหน่อย
ใส่ผงชูรสน้ำปลา
แค่นั้นพอค่ะ
หรือจะใส่รสดีก็ตามใจ
น้ำมันร้อนเราก็จะราดลงไปเลยนะคะ
อร่อยมากเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลยค่ะ
ไปนะคะเราจะทำข้าวไข่เจียวกันค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนู ประจำบ้านนะคะ
ฟูไม่ฟูฟูไม่ฟูนะคะ
เมนูเร่งด่วน
ฟูฟูฟูฟ
มีไข่ประจำตู้เย็นไว้แล้วนะคะ
ู ไข่สองฟองนะคะ
ก็ ทอดได้เลยนะคะ
ดูน้ำมันนะคะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ
ข้าวไข่เจียว
เทลงไปเลยค่ะ
ง่ายๆสไตล์ป้าแบมโคตรอร่อย น้ำมันร้อน
โอ้ จากมาก
ราดไปเลยจ้า น้ำมันร้อนแล้วนะคะ
น้ำมันร้อนเลยนะ
เทไข่ฟูๆเลยค่ะ เราเซตตัวแป๊บหนึ่งเราก็กลับด้านนะคะ ไม่ถึง
เราได้ไข่สวยๆค่ะ
สามนาทีไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงสามนาทีได้ทานข้าวไข่เจียวแล้วนะคะ
ดูกันนะคะ
อร่อยอร่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ
กลับแล้วค่ะกลับแล้วนะคะกลับแล้วนะ
อร่อยแล้วอิ่มแล้วนะคะ ข้าวไข่เจียวนะคะ
กลับแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะ คะ
Thank you for watching. Thank you for subscribe. Thank you so much. Good luck every day.
หอม เหลือง น่ารับประทานมากเลยค่ะ
See you every day three P M
เดี๋ยวเราก็จะ
Thank you so much.
ปิดไฟนะคะเพราะว่าใช้เวลาไม่นานไข่
Bye bye. ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ พบกันทุกวันเวลาสิบห้านาฬิกานะคะขอบคุณ
สองฟองนะคะ เราก็จะทำการ
มากๆเลยนะคะ
ตักข้าวไข่เจียวนะคะ
ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ รับประทานข้าวไข่เจียวให้อร่อยนะคะ
ข้าวไข่เจียวร้อนๆนะคะ
พบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม สิบห้านาฬิกานะคะ
ใส่ราดลงบนข้าวเลยนะคะนี่นะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ
โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะน่าทานนะคะ
ตักเสิร์ฟแล้วจ้าข้าวไข่เจียวป้าแบมนะคะ
ข้าวไข่เจียว
น่าทานไหมคะ
ร้อนๆนะคะ
ไข่สองฟองเต็มจานเลย
น่าทานมากเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
อร่อยอร่อย ทานทานกันได้เลยนะคะ
อร่อยอร่อยนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ข้าวไข่เจียวไข่สองฟองนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยอร่อย อร่อย รักเลยค่ะ อร่อย